สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 24 ตุลาคม 2567 นะครับหุ้นไทยเที่ยงวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะใครชอบใครจะนำไปใช้ก็พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับรอบเที่ยงมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ จดไปคุยไปนะครับ capture หน้าจอไว้นะครับใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็ capture ไว้นะครับประมาณนี้1 2 3นะครับขอเน้นที่1กับ2นะเน้นบนกันล่างนะครับ1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1 1 0 0 1นะครับ2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 2 0 0 2นะครับถ้า3มานะครับ3ก็น่าจะคู่กับ6 7 8นะ แบบนี้นะครับ6 7 8นะครับชนชอบค่อยนำไปใช้เน้นที่1นะเน้นที่1นะครับ6 7 8อยู่ตรงไหนอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ6 7 8นะ อันนี้ก็6 7 8 3 6 3 7 3 8นะครับ3 6 3 7 3 8นะครับตามนี้นะครับ1 2 3เด่นนะครับประมาณนี้นะครับใครชอบก็นำไปใช้ใครไม่ชอบก็ลุ้นกันไปนะครับตามนี้นะครับ1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1 1 0 0 1นะครับ2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2นะครับเด่นตามนี้นะครับ ครับ ครับตามนี้นะครับ1นะครับ จดเลยนะครับตามนี้เนาะตามนี้เลยนะครับ capture หน้าจอไว้หุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะ ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับตามนี้นะครับจดเอาเนาะครับโอเคนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับไม่เจ็บไม่จนนะ เสียงมีอยู่เนาะกลัวต้องคอยระวังเสียงกลัวเสียงมันหายเพราะว่าหน้านี้จะเป็นหน้าเลือกตั้ง <laughs> เขากำลังจะเลือกตั้งกลัวเสียงมันหาย <laughs> ครับขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ